วัสดีจ้า มื้อนี้ก็พามาเบิ่งน้องมีนาน้อยจ้า มื้อนี้ก็เอามาอาบแดดจ้า ให้ได้แข็งไวๆเนาะจ้าเนาะ ก็ให้หมอเพิ่นมาฉีดธาตุเหล็ก ฉีดอิหยังบำรุงแล้วจ้า บัดนี้ก็เอามาอาบแดดให้ถูกแดด เพราะว่าตั้งแต่ออกมาบ่ทันได้ตากแดด บ่ทันได้ออกแดดอยู่เนาะจ้าเนาะ แม่เพิ่นก็หนจ้า อยากไปหาหมู่ บ่ทันได้ให้ไปนั่นปานใด ว่าลูกบ่ทันได้แข็ง บ่ทันได้กล้าปล่อยไปไกลจ้า เพิ่นน่ะจ้า ฮ้อง ฮ้องนำหมู่ เบิ่งอีหล่าน้อยๆก็นั่งเซย บ่สนใจหยังจ้า คันบ่หิวนมก็บ่ลุกจ้า มื้อแลงก็สิได้มาสับต้นกล้วยให้อยู่ล่ะจ้านี่ พุ้นจ้า หมู่เขาก็ได้ แดดยามเช้าก็ฮ้อนฮ้อนจ้า หัวก็ 9 โมงหนึ่ง ฮ้อนคักฮ้อนแน่ <laughs> อันนี้คือสิบ่ได้ป่งแล้วล่ะจ้า กอกล้วยกอนี่ ป่งบาดใดกะย่างมาก็เล็ม ย่างมาก็แห้นจ้า ได้สับให้หมดละจ้า งัว หมู่นั้นก็สิเอาออกหมดละจ้า พุ้นจ้า กะล่ามไว้หั่นล่ะจ้า ยามนั้นก็จั่งเอาเข้าฮ่ม เอามากินน้ำอยู่คอก แล้วก็จั่งเอาออกไปใหม่จ้า แล้วแต่มื้อใดยาก มื้อใดง่าย โอ้ย อดซะว่ามีลมแน่จ้า หม่องมีฮ่มมีต้นไม้ก็บ่มีหญ้าให้เล็มจ้า ก็พอได้เอาเข้าฮ่มซื่อๆ คันสิเอาเข้านำหมู่นี้ก็ได้ ย่างออกมาส่องเบิ่งจ้า คันผูกไว้แถวนี้ก็ได้ย่างออกมาเบิ่งเรื่อย ย้านมันหลุด จั่งแม่นแห้งแม่นแล้งจ้า จั่งแม่นนานซ้ำมาอีกคัก ฝนก็ได้ หญ้าได้โป่งไวๆ ได้มีให้งัวกินจ้า อีกแม่หนึ่งยายผูกไว้ไสน้อ ไปส่องเบิ่งก่อนจ้า หมวกก็บ่ได้ใส่มา เสื้อแขนยาวก็บ่ได้ใส่จ้า ว่ามาส่องเบิ่งอั่นแม่ลูกอ่อนซื่อๆ บัดนี้ว่ากะเทินได้มาแล้วก็เลยมาส่องเบิ่งอั่นหมู่นี้นำจ้า อ๋อ นั่นเด้ อันมันบังอั่นคันคูจ้ะ บังคันคูคันแทนา พู้นน่ะจ้า ผู้โตร้องก็ร้อง ร้องนำ แต่มีนาก็ยังร้อนปานนี้ สงกรานต์นี่บ่ต้องเว้าฮอดเลยจ้า คือสิบ่มีหม้องอยู่เล่นน้ำนี่ คือสิหน้าไหม้หน้าลอกพู้นล่ะจ้า บัดนี้ก็สิกลับไปหาบักหล้าน้อยแล้วล่ะจ้าบัดนี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า